อยู่ปะ ไหนมาตรงนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะมา อาบน้ำเต่าแล้วก็ พาน้องเต่าอาบแดดกันนะคะ ไลฟ์สดนะ อันนี้ คาปูกับลาเต้ก็มาเล่นน้ำอาบแดดด้วยนะคะ
ไม่ใช่ไม่จะปล่อย
<laughs> อัญชันเอาน้องแช่น้ำสิลูก
อ๋อ
ฮะ อัญชันไง อัญชันเอาน้องแช่น้ำหน่อยค่ะ
พูดเลย
นี่ไง
ก็หนูไม่ถือ
มังมีนะคะ อาบน้ำแล้วนะ อ่ะ
คนละถัง
มั่นคงนะคะ
คนละถัง
อ่ะ
ถังน้อง
เอาน้องวางแล้วลูก มั่งคั่งค่ะ
มันร้อน
น้ำอุ่นๆน้ำอุ่นๆค่ะ
น้อง ใช่เหรอ
เดี๋ยวพาเด็กๆอาบน้ำกันนะคะ อาบน้ำให้น้องได้กินน้ำแล้วก็ได้ขับถ่ายนะคะ ส่วนสองคนนี้ล่ะสองคนนี้กินดอกบานไม่รู้โรยค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ
อืม น้ำมันใช่
อัญชันสวัสดีค่ะหรือยังลูก
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแช่น้ำไว้สัก 15 นาที
น้องอยากขึ้น
ให้น้องได้อึก่อนลูกปล่อยเลย ให้น้องได้อึได้ฉี่ได้กินน้ำก่อน
โอ้ เดี๋ยวหนูปล่อย
ฮะ
น้องอยากขึ้น
ต้องดูเวลา
น้องอยากขึ้นน้องอยากขึ้นน้อง
นี่น้องอื้อแล้วน้องอื้อแล้วเห็นไหม
โอ้ my god เอ๊ะอะไรใหญ่มาก
อื้อเยอะมากเลย
เหรอ
ใช่อย่าเพิ่งไปกวนน้องให้น้องอื้อก่อน
ไม่น้องอยากขึ้น มันก้อนใหญ่เกินไปไหม
น้องอื้อก้อนใหญ่เกินอัญชันเอาน้ำมาอีกถังนึงไปลูกปลาถังนี้เลอะแล้ว เอาน้ำมาอีกสักขนาดนี้นะลูกนะ
อืม
เช้าๆก็อาบน้ำแช่ตัวกันนะคะหญิงก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะ แต่ว่า ชอบเลี้ยงเหลือเกิน ชอบเลี้ยงกันเหลือเกิน แล้วก็อันนี้จะเป็น อาหารเม็ดของเต่าน้อยนะคะเดี๋ยวก็จะเอามาแช่น้ำให้นิ่มนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเด็กๆอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวเสร็จแล้วก็จะกินได้ค่ะ ลืมแช่น้ำ แป๊บนึงนะคะ เอามานี่กันนะ เปลี่ยนน้องเลยลูก
ตัวเดียวเนาะ
ใช่เปลี่ยนตัวเดียวที่อึ นี่นะคะแช่น้ำแบบนี้นะเดี๋ยวสักพัก เม็ดก็จะนิ่มแล้วก็ เด็กๆจะกินง่ายเอานี่เททิ้งเลยลูก เททิ้งสาดทิ้งตรงนู้นเลย
อื้อหือ
เปลี่ยนน้ำแล้วค่ะ วันนี้แดดแรงมากเลย เมื่อวานฝนตกทั้งวัน เป็นตัวเดียวที่อื้อหรือเปล่า
อืม ตัวนี้
โอ้ยร้อนจัด ปล่อยน้องให้น้องเดินก่อน น้องกินน้ำ
ไหนใครนะ
อันชันเอาผักถาดผักสลัดมาให้ เตรียมรอให้เต่าสิลูก
หา
วางอยู่ตรงก๊อกน้ำน่ะ
ผักจิ๋วเหรอ
หืม
ผักจิ๋วเหรอ
ใช่ใช่ผักที่แม่ปลูกเอาไว้อ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ยกมาเลยลูก เอาให้คุณผู้ชมดูสิ นี่ถาดผักสลัดไม่ต้องปลูกขายแล้วค่ะ เต่ากินแทนแล้วทีนี้ แล้วเดี๋ยวก็คงจะต้องทำ
เอาออก
เดี๋ยวค่อยเด็ดตอนน้องอ่ะนี่อื้ออีกแล้ว อื้อเยอะมากเลย กินน้ำแล้วก็อื้อเยอะมากเลย
โอ้โหต้องเปลี่ยนแล้ว มาคุณเลี้ยงแต่
<laughs> คนช่วยก็ทำไปบ่นไป ลาเต้ล่ะคะ อาบแดดนะ แม่
เปลี่ยนครับไป
เปลี่ยนน้ำอีกใช่ไหม
อืม
แม่เด็ด ดอกบานไม่รู้เลย
ไปทีอีกรอบ โอ้ my god เจ็บ
นี่ดอกบานมีรู้โรยนะคะ เอาให้น้องนกกัน
มันจะ
น้องอื้ออีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
น้องจะอื้อ
เมื่อไหร่จะอาบน้ำสองคน
เหนื่อยหรือยังร้อนไหมวันนี้ ร้อนมาก
แม่สงสารน้อง
สงสารน้องยังไงยังไม่ถึง15 นาทีเลยลูก มะ มันเพิ่งไลฟ์ไม่กี่นาทีเอง
ไม่น้องพยายามคลานขึ้น
<laughs> ให้อึก่อน ให้อึก่อนแล้วเดี๋ยวแม่อาบน้ำนะคะ ถ้าไม่อึแล้วก็ไม่กินน้ำเดี๋ยว จะเป็นนิ่ว
โอ้
ใช่
ต่อไม่บ้าง
<laughs> นี่ไง เริ่มนิ่ม อาหารเริ่มนิ่มแล้วนะคะ จริงๆเต่า ตอนแรกหญิงก็คิดว่าจะเลี้ยงยาก แต่จริงๆไม่เลย เด็กๆเลี้ยงง่ายค่ะ
อืม
ผัก
มีกดหยิบตัว
กินได้หมด หลายอย่างเลย เมื่อวานนี้ก็ ลองเด็ดพวก ผักบุ้ง ผักบุ้งที่หญิงปลูกเอาไว้ก็กินเกลี้ยงเลย กระถินก็กิน ผักบุ้งก็กิน ผักของย่าก็กิน ผักสลัดของย่า เดี๋ยวอัญชันอย่าเพิ่งให้กินลูก ให้น้องอื้อก่อน
น้องอ้าปาก กินปุ๊บอ้าปากปั๊บ
แล้วก็ อาหารเม็ดด้วยก็หวังว่าจะโตไว เดี๋ยวหญิงก็จะมาไลฟ์กันทุกเช้า อาจจะไม่เช้ามากนะคะ
โอ้โห
อาจจะสายๆประมาณนี้นะ 9 โมง 10 โมงนี่แหละค่ะ
ไม่เชื่อ10 โมง 11 โมง
9 โมง 10 โมง เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นไปทำ ขนมจีนให้แม่ค่ะวันนี้เห็นพี่เอกบอกว่า
แม่
วันนี้จะทำอะไรนะ
แม่
ขนมจีนน้ำยา
ป่า
ป่า อะไรนะลูก โอเค ขนมจีนน้ำยาป่า
น้องไม่อื้อเลยอ่ะ
เตรียมเตาเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่ว่า
น้องไม่อื้อเลย
ทำ
น้องไม่อื้อเลย
ความสะอาดให้เด็กๆเสร็จก่อน
หนูก็
ตอนนี้หญิงก็ยังจำชื่อ เด็กๆไม่ได้แต่ว่า
น้องแต่พูดทำไม
<laughs> แต่ว่าทำไมตั้งชื่อไว้แล้ว เหลือแต่ว่า จะเอาอะไรมาเขียนกระดองดีนะ
หนูให้น้องว่ายน้ำ ให้น้องว่ายน้ำ
ปล่อยน้องลูกปล่อยน้องลูก
อย่าให้เติมน้ำอีกนิดนึงอ่ะไอ้สองตัวนี้ จะได้ เท่าตัวนี้ไงตัวนี้เยอะกว่า
อ๋อพอแล้วเพราะว่าน่าจะ กินเยอะมาก
ไม่หนูเติมเยอะ
ๆหนูเติมเยอะเหรอหนูก็วีดน้ำออกอะลูก
ยิงได้เงินเพื่อนอึดน้องไปแล้ว
เนาะ ตอนนี้แม่ว่าแม่ทำไมหายแล้วลูก
ก็กล่องไม้อยู่ไหน
กล่องไม้อยู่นี่แต่ตัวไม้อยู่ไหน
จะรู้เลย
จริงๆนะเนี่ยแม่หนีบไว้ตรงนี้แหละ แม่เดินอยู่แค่ตรงนี้อัญชันช่วยดูหน่อยได้ไหม ไม่ ตรงหญ้า
ยกถังน้อง
<laughs> เมื่อกี้แม่ไปเก็บ ดอกบานไม่รู้เลยอะนะลูกเห็นไหม
อยู่ไหน
มีใครเห็นหญิงทำไมร่วงบ้างไหมคะอ๋อนี่ไง แต่ว่าตัวหนีบอยู่ไหน
ไม่รู้ อยู่ไหนหนูอยู่ไหนหนู
เห็นนะ
ไม่เป็นไรก็ได้แม่ก็ถือไปตลอดงาน
จริงเหรอ
เอามา
ไม่
ร้อนสิเอามาสิ
เดี๋ยวจะหาตัวหนีบอ่ะ
เอาตัวหนีบอันอื่นของ
ว่าจะไม่มีอะไรหายแล้วนะ
เอามา เอามาก่อน
ไม่มันเปิดไมค์อยู่ไง
เอามาก่อน
ยัง
ไม่ใช่ถือใส่ในถาดน้ำเปล่า อืม อืม
9 นาทีแหละ
น้องอ้าปากเก่งงับหนู
ปล่อยน้องปล่อยน้อง ถ้าจะอาบน้ำคงต้องอาบตัวนี้ก่อนละมั้ง
คนเล็กสุด
อือหือ
มันไม่ร้อนจังเลย
ให้น้องอาบแดดเขาเป็นเต่าบก เต่าทะเลทรายนะเขาก็ไม่กลัวแดดแต่กลัวความหนาวกับอะไรนะฝน เท่าที่รู้
มันก็เป็นฝนไม่ใช่เหรอ แต่ให้อาบน้ำจริง
แม่ยังหาตัวหนีบไม่เจองงมากเลยเนี่ย
มันจะรู้เหรอ
ใครพร้อมขัดตัวละ
มันจะรู้ เขาบอกห้ามขัดกระดองเต่าไม่ใช่เหรอ
ค่ะแต่ว่าอันนี้แปรงนุ่มมากไง
เอามา
แปรงนุ่มมาก
เอามา
อันฉันต้องเปลี่ยนหนามก่อนกระมังอีกอันนึงอยู่ไหนลูก
ไม่รู้ไม่ให้นี่มา
ไปเอาน้ำมาอีกป่ะ
ไม่
อุ้ยแม่ ชาปูลาเต้อ๋อขี้ดื้อ
เอาแล้วไหนไม่บอกว่า
ขี้ดื้อ เอาไปหยิบน้ำมาให้แม่หน่อย ขี้ดื้อขี้ดื้อนะคะขี้ดื้อขี้ดื้อ โอ้ยร้อนมากอะ ว่าวันนี้ออกมาสายด้วยล่ะ <laughs>
มีอันนี้นะมี
หลาน เดี๋ยวแม่ขอขัดก่อนแล้วเดี๋ยวอัญชันเอาน้องอาบแดด มานี่มาลูกมา อาบน้ำนะคะ
แม่ไม่ให้หนูอาบน้ำให้หนูว่ามัน
มีแปรงอยู่อันเดียวอ่ะ
มันจะต้อง ฉันก่อน ไม่ ไม่
ช่วยเก็บผ้ายาก่อนปะ
เร็ว
ไปช่วยพี่ออมเก็บผ้ายาก่อน
โอ้
แขวนขึ้นเลยนะ
ย เอาชิไม่
<laughs> ขัดขาด้วยนะ
ไม่
เดี๋ยวให้พี่อัญชันเช็ดตัวนะลูก
อืม
ฉันเช็ดตัวหน่อยค่ะ
ไหน
เอาทิชชู่เช็ดนะ
เต่าอยู่กับตัวแม่
เดี๋ยวแป๊บนึง ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังดึงทิชชู่ไม่ออกอยู่ หนูว่าไม่ต้องเช็ดเต่าแล้วเช็ดเหงื่อหนูกว่า
<laughs> อันฉันก็หลบล้มหน่อยสิลูก
ไม่ไหวเนี่ยได้ไหม
ระวังน้องร่วงนะ
เหงื่อเข้าตา
นั่งตรงนี้ค่ะหลบลม
เหงื่อเข้า
ไปเช็ดปากหน่อยค่ะ
เช็ดตรงไหนบ้างนี่
เช็ดขาเช็ดก้น
เออตาก
นี่
ถุงเท้าตากฝั่งนู้นก็ได้ออมนู่นฝั่ง
อันนี้ย่าซักผ้าขาวแต่เช้าเลยค่ะ นี่ไลฟ์สดจ้ะแม่เห็นไหม
ซักผ้าขาว
ซักผ้าขาวค่ะ
โอ้โอ้ my god
มาลูก
แล้วไงต่อ
เช็ดให้แห้ง
แห้งเหรอ
เอาน้องมาอาบแดดตรงนี้ลูกข้างหน้านี้เลย
เรื่องมาก
เรื่องมากโอ้เนาะแต่ซอยแม่ตัว ช่วยแม่ตัวจะมาเรื่องมากได้ยังไงอ่ะ
อืม
เห็นไหมเห็นไหมหญิง
ค่ะ
เห็นไหม
ขาวจั๊วะ
มันสะอาดไหม มันดีไหม
ค่ะ
เหลืองเข้าตา
แล้วก็หาเสื้อใส่ไม่ได้
อ่ะลูกอ่ะเอาเช็ดให้แม่หน่อย
เป็นผู้ชาย องค์ชายหัวนอน
โอ้ยเหลืองมากเหลืองมากเหลืองมากมากแม่ม
เอาไปแขวนกันลูก แขวนตรงนี้เถิบเสื้อผ้าฝาไปทางนู้นไม่ใช่เอาเสื้อลายๆเถิบไปทางนู้น
อืมอืม โอ้ยอย่าเอาเล็บจิกใช่ไหม
เออแล้วก็เถิบเสื้อขาวเข้ามา เวลามันไหลหากันจะได้ไม่เลอะ
อืม
เออเอาถือ อันนี้ทำเองเลย ไม่มี
อืมอืม
ต้องแปรงเบาๆนะคะ
ย่าไม่บิดค่ะ
กลัวน้องเจ็บแหละโอ้ยฉี่ใส่ด้วย <laughs> ฉี่ใส่ด้วยเมื่อกี้นี้ อาย กลัวเหรอคะ
เนี่ยมันจะใส่ไปไหนมาไหนไม่ต้องมานั่งหาเอาไปไว้ในห้องยาเถอะ
อืม
อ๋อ นี่น้องขับซูลิกออกมาแน่ๆเลยเนี่ย
ไปดึง
เห็นไหมขาวๆเนี่ยอัญชัน
โอ้ยหนูเห็นตั้งนานแล้ว
ใช่ไหม
หนูเห็นตั้งแต่น้องอยู่ในห้อง
อ๋อหนูเก่งจังเลยค่ะ
ไม่กี่
อ่ะ ให้พี่อัญชันเช็ดตัวให้นะคะ
แขวนตรงนี้
หยุด หยุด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  อืม อืม โอเค
เดี๋ยวก็ปล่อยให้เด็กๆเดินอาบแดดตรงนี้สักแป๊บนึงให้ตัวแห้งๆแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไม่ถึงชั่วโมงหรอก
อืมสักชั่วโมงหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะ
อืมไปทำพิธีเยอะเลย
พากินผักค่ะ พากินผักแล้วเดี๋ยวก็เอาไปไว้ในตรงที่
บายบายบายบา
<laughs> อย่าบายบายอาจารย์เก็บทิชชู่มาให้แม่หน่อย
ยบายบาย
เดี๋ยวก็จะพาไปเช็ดตัวแล้วก็
ไม่ไหวแล้ว โอ๊ยตัวน้อยจะร้องไม่ไหวแล้ว
พาไปอยู่ในแดดอ่อนๆนะคะ <laughs> อันฉันหลบร่มก่อนก็ได้ลูก อันนี้ก็จะเป็น ถังที่ว่าหญิงพี่เอกเป็นคนทำให้นะคะ เอาไว้อนุมานเด็กๆ ก็จะเตรียมอาหารไว้ตรงนี้
เนี่ย เนี่ย
น้องไม่เงียบหรอกลูก พี่เอก
แม่ น้องมีคนจะปีนออกมา
มีคนจะปีนออกมาเหรอ
ไลฟ์โชว์
ไลฟ์สด
ไลฟ์โชว์
ไลฟ์สดนะคะ
ไลฟ์โชว์
เอาพ่อครัวมาหน่อยแล้ว พี่เอก
มาเร็วๆครับ
เดี๋ยวก็จะพาเด็กๆเดินอาบแดดเล่นอย่างนี้กับบรรยากาศที่แบบว่า เออ ก็ไม่ได้จัด ฉากอะไรเลย แถมของยังหายอีก <laughs> ไม่หาย
ไม่
แล้วก็ เป็นชีวิตประจำวันของบ้านเราค่ะ นี่พ่อครัวใหญ่มาแล้ว นี่มองเห็นไหมก้มลงมาอีกหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะสิ่งตัว
<laughs> เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะได้ปิดไลฟ์เพราะเดี๋ยวจะพาน้องเต่าเนี่ย กลับเข้าไปอยู่ในร่มในร้านนะคะแล้วก็
แม่ อะไรเลย
<laughs> อาจารย์เข้าไปข้างในก่อนก็ได้ลูกป้าจะไปทำกับข้าวนะ
น้องจะปีนออกมาแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปนึงก็จะเป็นการทำ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
ขนมจีน
แม่เสร็จยัง
เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ <laughs> ผู้ช่วยขี้บ่นมาก คลิปนี้ไลฟ์สดครั้งแรกครั้งนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่
ครั้งแรกเหรอ ไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่มันไม่ใช่การครั้งแรกของ
ไม่ใช่ครั้งแรก
<laughs> มันไม่ใช่ค่ะไลฟ์สดครั้งแรก
มันคือไลฟ์สด
ใน Facebook นี้แต่ว่ามันเป็นการไลฟ์สดแรกของหญิงนะคะที่มาได้คุยกับทุกคนในบรรยากาศแบบนี้
ไลฟ์สดไลฟ์จริงเหรอไลฟ์สดขายเสื้อผ้าหมดจริง
ขายเสื้อผ้าก็หญิงขายเสื้อผ้า
อันนี้มันก็
อัญชัน shot feel เก่งมากค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงวันนี้ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามของทุกๆคนนะคะ
คิด
บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จิงก็จะพยายามสะสม เต่าน้อย
เมื่อไหร่จะเสร็จ
นกน้อย แล้วก็
เลี้ยงนกยังไม่รอดเลยตัวนี้
ยังจะมีน้องวัวที่เราไถ่ชีวิตมากันอีกนะคะ ก็หวังว่าบ้านของเราจะเป็น
ไม่เสร็จจะเลี้ยงช้าหน่อยต่อ
ที่น่าเอ็นดูของทุกคนแล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
อันไหนที่มันไม่ดี
ขอบคุณค่ะ
อันไหนที่พลาดไปหรือไม่ถูกใจก็น้อมรับคำติชมทุกอย่างค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บาย
ยอาจารย์โบปิดไลฟ์หน่อยแล้วลูก